เดี๋ยวจะไปบูรากูลครับไปบูรากูล ด้านหลังตามมาสามสี่คัน จิตขับโคตรเร็วเลย ดูวิวข้างทางครับ บรรยากาศข้างทาง รอทางที่พี่เอ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปบูรกูลสามกันครับทางแม่งอย่างเละเลยเมื่อคืนฝนตก เละเลย ทางก็อย่างนี้ครับโอ้ย ใช่ครับเจอจิต เนอร์เซอรี่ไป สบายครับ
ฉายาใหม่แล้วเหรอ ฉายาใหม่แล้วเหรอ
ฉายาใหม่จิตเนอร์เซอรี่ฉายาใหม่จิตเนอร์เซอรี่ นี่ครับทางไงพวกเราขับตามตูดกันมาสองคัน ขับระวังระวังกันหน่อย ช่วงหน้าฝนนี่หนักฝนตกเมื่อคืนตกไปพักเดียวเงี้ยเละเลย
ไม่สูง
อ่ะเปิดหินมาวะ ไปหินถล่มมั้ง
อ๋อมันจะถล่ม น่าจะหินถล่มมากกว่า
หินถล่มมาเนี่ยฝนตกเนี่ย
แต่ก็
โอ้ อันตรายอยู่อันตรายอยู่ น่าจะถล่มมานะ
ใช่ มองไหม
ชิ้นเป็นเศษเป็นชิ้นเลย บูรากูล สามนี่ผมไม่เคยมานะ โอ้ยเละดีเว้ย มีกิ้งพวกเรายังพวกเรายังไม่กิ้งไง แต่เมื่อคืนฝนตกหนักมากนะ
หนักหนัก
แม่งตกหนักเม็ดเม็ดใหญ่ด้วย
หนัก
เตะเป็นลูกหมาแล้วว่า ทางเละเลย ตกคืนเดียวเอง
ถ้าแม่งตกอยู่ถ้ามันตกติดต่อกันแล้วเรามานี่ไม่ต้องมาเลย
ใช่ ใช่ถ้าเรามาแม่งเละแน่
แต่ฮาร์เลย์มาสบายเลย
มีกลิ้ง แต่น้ำใสมากเลย ธรรมชาติยังดีนะ โอ้นะน้ำใสนะ บรรยากาศครับนี่ บรรยากาศบรรยากาศ โอ้
โอ้น้ำน่าจะรวย
นี่ฝนตกมันก็ไม่ใสเดียววะ <laughs> ไม่ใช่มันจะเป็นจะเป็นสีฟ้าแล้วฝนมันตกไง โอ้มันไม่ดีนะ สมบูรณ์มากเลย แก๊งหงซิ่ง จริงยังจริงยัง จริงยัง
โอ้สวยสวยสวย
ฮะสวยไหม วิวสวย
บากชัดๆนี่นี่พามาขี่รถวิบากไง
โอ้ยนี่ป่ะ
นี่ไงบนลำพูนไง ใช่ไหม
ขาที่ ไปด่าพี่อ้วนเลยนะ
บอกระวัง
เข้ามาบูรกูลสามนะครับทางก็อย่างที่เห็นนะครับ ไกลค่อนข้างจะไกลครับไกลอยู่ไกลอยู่ บูรกูลสาม มาอย่างลึกเลยอ่ะ ทางนี้ขับยากนี่ ทางขับยากครับทาง แม่งหินกรวดก้อนใหญ่ๆนะระวังระวังไอ้พี่ ทาง โอ้ยทางเข้าโอ้โห หาโกโปรมาใช้แล้วมั้ง จอดตรงสะพานหน่อยก็ดีที่วิวแม่งสวยนะเนี่ย ขอจอดใต้สะพานเลยดีกว่า โอ้ยว่าแล้วสวยนะ อืม บรรยากาศครับ บรรยากาศดีครับตรงนี้ ผมแล้วปิ๊กอ่ะ ผมนึกว่าปิ๊ก <laughs> ทางเข้าลึกลับหน่อย บูลากูนสาม ทางทางเหี้ย เดี๋ยวแวะตัดผมกันดีวะ ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายนั่นน่ะ
ปิดนะพี่
ไม่ไม่ปิดไม่ปิดไม่ปิด เข้าไปเลย สองร้อยเมตร นี่บูรกูลสามบรรยากาศสวยมากครับวิว โอ้ อากาศระหว่างทางสวยครับ ไหนวะ ก็
โอ้ย
นู่นเลยวะ เพิงผา โอ้ยสวยมากเลยแถวนี้ วิวโอ้วิวสวยวิวสวย
แบบ ไม่ได้ไม่ได้
อืม
แบบว่าแบบแบบที่ กำลังสร้างสร้างใหม่
อืม ว่าไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวนะ บูรกูลสาม
เนี่ยอาจจะ
ตั้งแต่ขับมานี่ไม่มีรถสวนมาเลยนะ <laughs> ก็ได้เป็นหนึ่งกันบ้างผมว่า เคมาไหนก็มาแล้วเออ ไหนก็มา บ่อย ครับตอนนี้มาถึงบูรกูลสามนะครับ ครับทางค่อนข้างจะไกลอยู่แล้วค่อนข้างจะลึกอยู่กับวิ่งเข้ามานะครับด้านในถนนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับขับด้วยความระมัดระวังนิดนึง ครับในช่วงเมื่อวานนี้ฝนตกด้วย เออฝนตกด้วยก็เลยเละนิดนึง ข้ามไปนู่นเหรอ ดูวิดีโอนี่ รอบครับ ใสมากครับ น้ำใส พวกเราก็มาถึงแล้วครับ จริงก็ฝนตกจริงน่าจะเป็นสีฟ้าแต่เมื่อวานฝนมันตกผมเลยน้ำก็เลยดู สีมันเลยไม่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับเป็นสีฟ้า มีทางขึ้นจุดชมวิวหอ ครับมีที่นั่งกินร้านอาหารนะครับ มีหมดเลยครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปเดินเล่น ด้านในกัน เดินเล่นด้านในครับ มีแพให้ล่องเล่นๆในอ่าวนี่ครับ คืนฝนตกมั่งก็เลย ก็เลยน้ำเลยสีไม่ค่อยเป็นฟ้าเท่าไหร่นะผมว่า นี่บูลากูนสาม ไม่เคยมากัน ลึกใช้ได้เลยครับ ทางเข้านะ ถ้าทางระหว่างทางก็ไม่มีป้ายบอกด้วยครับต้องถามระหว่างทางคนข้างๆทางมาตลอดเลย ขี้ในป่าเหรอ ขี้ในป่า เดินเล่น โอ้โหตกไปนี่เรียบร้อยเนี่ย
เอาอีกแล้วร้อยห้าสิบเมตรอีกแล้ว
เป็นไงพี่เอเป็นไงบ้าง
ที่จะพาไปหาหนอแตก
ได้ครับ
ได้อยู่นะ
ตูดด้านเลย
โอ้
เดินหานอแตก
หายนะ นอแฟด
นอแตกนอแตก
วันนี้เรามาตามลายแทงนะครับ
ร้อยห้าสิบ
เราจะมาดูช้างเผือก
ตอนแรกบอกว่าเจ็ดร้อยเมตร
ดูไงพี่
ดูช้างเผือก
ช้างเผือก กันหน่ออะไรหน่อไม้ กันหน่อแฝดนะ
เมื่อกี้มาประมาณสิบสองกิโลอ่ะ
โอ้มันกาดเดียว ได้นะ
ได้
สองกิโลได้โห
สองกิโลได้
น่าจะมีแล้วมั้งเนี่ย
นะ
ผมว่าที่นี่เขาไม่ค่อยเที่ยวเลย ไอ้เหี้ย แม่งเที่ยว
แล้วใครบอกให้มาที่นี่
บุรกุลสาม
พี่อ้วนไงพี่อ้วนบอกอ๋อนี่มีมีมี
อ้วนไหน
มีน้ำตกเหรอ
พี่อ้วนไหนบอก
พี่อ้วนบอกแนะนำไงเห็นบอก
บุรกุลสามบุรกุลสาม
เออบอกพี่จิตบอกมาบูรกูลสาม
บุรกุลหนึ่งคนเยอะ
ผมพิมพ์ไม่จบเปล่าโอ้ยเอามา
มาแกล้งเหรอแบบรู้
เพราะว่าบูรากูลหนึ่งคนน่าจะเยอะ
เยอะบุรกุลหนึ่งเยอะแน่นอน
ไอ้นี่แบบบ้านๆเลยนะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องก็จะมา
เดินป่าเดินเลย
ขึ้นไปแปดสิบเมตรเชื่อไหม
อ้าวโอ้โหแม่ง
ผมไม่ขึ้นนะ
ชันมากเลยเนี่ยแปดสิบเมตร
ขาหักเลยนะ
นะ
จุดชมวิว ทำทำสามสิบเมตร
เอามีรูทหกหกด้วย
มีด้วยเหรอ
นี่จะมาติดมาแปะเอาไปเชือกไปติด
นี่มันร้อยห้าสิบเมตรไม่ใช่ไม่ใช่มั้ง
หุ้ย
ร้อยห้าสิบเมตรแมวเราเนี่ยเดินเนี่ย
เดินไปเรื่อย
โอ้โหพี่จิตแปดสิบเมตรประมาณรถกิโลนึงเนี่ยขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ย
ไม่เอาแล้วผมอ่ะ
มันลื่นเปล่าวะ เป็นถ้ำไม่ใช่เหรอ
นี่ไง
ไปสิไปดูไหม
ปากถ้ำเลยอ่ะ
มันขึ้นแปดสิบเมตร
เห็นเหรอ
ยังไม่เห็นปากถ้ำเลย
โชคดีนะพี่จิตร เดินทางปลอดภัย
พี่แปดสิบเมตรมันเหมือนหนึ่งกิโลเลยนะ
มันเป็นทางมันลื่นอย่าไปนะ
เออ มันแทงเท้าแต่ด้วย
เอออันตรายอันตราย
เดี๋ยวผมไปรอน้องเขาไอ้ไอ้ดำก้าก่อน
ได้หินไหล
เดี๋ยวน้องเขาจะมาเสิร์ฟเบียร์ให้
ที่ไหนพี่
ตำเดี๋ยวน้องกำลังไปดำนาอยู่ไง เดี๋ยวน้องจ้างน้องเขามา
<laughs> ดำก้าอยู่
ดำก้านาอยู่
โอ้โหเป็นไงเป็นไงบ้าง
เผลอๆเด็ก เด็กพี่เมื่อคืนนั่นแหละ
<laughs>
กลับแต่เช้าเลยเฮีย
ทางไม่ค่อยดีพี่จิตนะ
ไม่ดีครับ
ไม่ดีนะออกดีกว่า
ขึ้นชันมากเป็นหินอย่างเดียว
ดีกว่าเดี๋ยวแม่งขาแข้งหัก <laughs> สบายทัวร์
ใส่ชุดแบบเดินป่านะ
มากินครับเราสั่งอาหารมากินกันที่บูรากูลสามกัน นี่นั่งกลางน้ำกันเลยเนี่ย นั่งกลางน้ำกันเลย
เอา
เย็นๆเลยครับ
โทรศัพท์กันน้ำได้ก็วางไว้น้ำเลย
หาหาเรื่องกันจริงๆ
โทรศัพท์กันน้ำได้เหรอ วางเลย
ไปที่ไหนเป็นไรที่นั่น
<laughs> เดี๋ยวไปดูว่ากินอะไรกันบ้างระวังลื่นหัวแตก เย็นไหมเนี่ยเย็นไหมเนี่ย
หนาวเลย
เย็นไหมเย็นไหม
จะนั่งจะนั่งได้ถึงครึ่งชั่วโมงมาเหรอ
พี่โทนี่เย็นไหมเนี่ย
นะเปลี่ยนนี่ไม่ถึงยี่สิบนาทีผมขอไป
ช่องสามแม่งมีแต่น้ำ
ปรับสภาพแล้ว
โอ้นั่งกินตรงนี้กันเลยครับนี่โอ้โห มีอะไรบ้างไอ้ส้มตำ
สั่งส้มตำแห้งมาตอนนี้คุกขิกแล้ว
อันนี้น้ำน้ำน้ำเข้าเลย
มามาดูดูดูน้องน้องเสิร์ฟที่โน่นเนี่ย
น้องเสิร์ฟเด็กน้องมาเสิร์ฟ ครับ ขอบคุณครับ ทอดมันทอดมัน หาเรื่องจริงๆหาเรื่องกันจริงๆนั่งข้างบนดีๆเลย <laughs> นั่งใต้น้ำกัน เดี๋ยวเราหาอะไรกินก่อนครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอาจจะไปบูรากูลหนึ่งกันต่อนะจะดูเวลากันก่อน ถ้าติดลมก็ไม่แน่ เราเรากลับมาแล้วครับตอนนี้ ที่เรากินกัน ค่อนข้างจะเยอะนะหมดไปประมาณตั้งเก้าร้อยกว่าบาทได้ครับตอนนี้ กินค่อนข้างเยอะทั้งเบียร์ทั้งอาหารเลย ครับพอตอนบูรากูลสามเอ้ยเออบูรากูลสามนะพอตอนบ่ายคนเริ่มเยอะนะครับแต่ตอนเช้ามันค่อนข้างจะเงียบมากเลย ครับเดี๋ยวดูบรรยากาศโดยรอบของบูรากูลสามณตอนนี้นะ ตอนนี้นี่ค่อนข้างเยอะอยู่ครับ คนเที่ยวเยอะ เรา กินตั้งแต่ ตอนก่อนเที่ยงอะมั้ง ถึงบ่ายสองได้หมดไปเก้าร้อยกับข้าวค่อนข้างเยอะครับ พี่เอกพี่
พี่เบียร์กี่ขวดอะ
ถูกถูกไหม
ถูกยังถูกยังขี้
<laughs> ถูกอย่าง เค กินเยอะกินเยอะครับเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปบูรกูลหนึ่งต่อ ครับเดี๋ยวเราไปกันต่อ
ขากลับแล้วเนี่ยจะบอกขามา
อืม
ขามาว่าถามทาง
ไม่รู้ไม่รู้จุดไม่รู้จุดหมาย มุมนี้สวยครับมุมนี้สวยเราจะออกจากบูรกูลสามมา ครับช่วงนี้นาข้าวกำลังสวยครับน้ำค่อนข้างจะสมบูรณ์มากเลย แวะจอดเยี่ยวนะครับ เดี๋ยวไปกันต่อ เราไปบูรกูลบูรกูลหนึ่งต่อใช่ป่ะ
บุรกูลหนึ่งครับพี่ไปไปบุรกูลหนึ่ง
ไปบูรกูลหนึ่งต่อ พี่เอหนองกระเด็นเปล่า
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เราไปบูรกูลหนึ่งต่อดีกว่าครับเจอกันข้างหน้า เดี๋ยวมาหาได้กินแถวๆสนามบินเก่าครับ สนามบินเก่า อันนี้จะมีพวกร้านปิ้งๆค่อนข้างเยอะครับปิ้งปลาปิ้งอะไรเยอะครับ อาหารพื้นบ้าน เนี่ยแถวนี้เยอะครับแถวนี้ สนามบินเก่าครับ เป็นทางทะลุหลังมาจากถนนใหญ่ทาง ทางในเมืองวังเวียงครับ จะไปร้านบ้านเดี๋ยวเราหาแวะอะไรกินกัน แวะอะไรกิน ตรงนี้ครับ เดี๋ยวดูร้านเดี๋ยวดูร้านร้าน เดี๋ยวไปดูว่ามีเมนูอะไรบ้าง เยอะครับ ไปดูมีเมนูอะไรบ้าง มันจะมี พวกปลาหลดปลาอะไรครับพวกนี้ มีปลาบูก็มีกบ ปลาบูย่าง ปลากด ครับหลากหลายอยู่ เดี๋ยวเราลองสั่งเบียร์มากินกัน
อุปกรณ์ของผมอยู่
นี่นี่ครับนี่
แถวนี้มีแถวนี้นะเดี๋ยวนี้
หมุนหมุนเลยครับ อืม มีไก่เลย มีเป็ดปิ้งไง
ไปหมดแล้วพี่มีสองแก้วหมดแล้ว
โอ้โหนี่ครับเยอะเยอะ เดี๋ยวเราลองดูรสชาติเป็นไงครับ พี่เอดูพี่เออะไรไหม
เอา เอาแปลก
แปลกๆกินนี่แหนมไหมแหนม แหนมส้มส้มเลยเนื้อครับเอาส้มหมู สั่ง เราสั่งปลาปิ้งมากินครับ ปลาปิ้งน่าจะอร่อย เบียร์ เดี๋ยวเรียนต่อ
มันน่ากินเบียร์ต่อ
ขับมากระแทกมากี่กี่กิโลวะ สิบกิโลเยี่ยไปสามเยี่ยไปสองรอบ
สิบ สิบกิโล โซมไหม
ส้มเลย
กินเบียร์ต่อ โซมทันตาเลยกินเบียร์เสร็จเราก็จะ
เดี๋ยวเรามาซัด ต่อ
ห้องพักเพื่อที่จะ หาแม่บ้านมานวดให้
<laughs> อย่างว่าพวกพี่โสดกันนะ เออเดี๋ยว ค่อยกินอะไรกันต่อ นั่งกินก่อนครับเดี๋ยวดูอาหารมีอะไรบ้าง ปลาเดี๋ยวกินปลากัน
วาย
แหละถือ
มาพี่ออสนั่งนี่ก็ได้
ปลาบูปลา
สร้อย ไม่ไงแล้วมันจะได้นี่ไงคุยกันได้ไงพี่
ได้ครับ เออได้ใกล้ชิดไง
คิดถึงเหรอ
อืม
แฟนผมว่าพี่จะ
หมูพวงครับ
อันนี้ปลาโหลดนี่ปลาล่วงล่วงนะ
เชียงนี่ปลาหลด
มีปลาล่วงล่วง
ไส้กรอก
ให้กินกันดีกว่า นี่พี่ได้นะพี่ตัวนี้นะ ได้นะ
มาทางผมพี่เจ็บ
แน่นอนพี่ตอนนี้เราต้องได้อีกรอบหนึ่ง
เฮ้ย
เออ
<laughs> เบาเลยเบา
เศร้าเลยครับผมคน
กินปลาเยอะได้ฉลาดพี่
กินปลาเยอะดีกว่า
อ่ะอันไหนอ่ะอันไหนนะเปิด
เรื่องมันราวพี่อยากรู้
ปลากดกับปลากดหมดไปแล้ว
เขารู้ได้ยังไงอะ
นี่ปิ้งเป็ด
เราไม่รู้ได้ไงเขาเห็นเฉยๆนะ
นี่หมูสามชั้น
คนเราเห็นหน้าจุ๊บนี่เสร็จได้ยังไง
ปลาหลด
บางจะบอกผมเรียบร้อยพี่อะ